ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนิศาพาไปเลาะกันอีกแล้ว เย้ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ MK สาขา Big C ชลบุรีนั่นเอง เราจะมาลองทานกันว่า การทานแบบบุฟเฟ่ต์กับการทานแบบ à la carte เนี่ยแบบไหนมันจะคุ้มกว่ากันและแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะคะ มาถึงเราก็ทำการสั่งเมนูอาหารมาเลยค่ะ เขาก็จะมีให้เราสแกนเข้าไปนะคะ สั่งเป็นเมนู à la carte ปกติเนี่ยแหละ แต่จะไม่มีเป็ดกับหมูกรอบนะคะ ไม่มีเป็ดกับหมูกรอบ นอกนั้นเมนูอื่นๆก็สั่งมาสั่งทานได้ตามปกติเลย มาถึงเราก็จัดการเลยค่ะ ไม่รีรอนะคะ เพราะว่าเวลานั้นรอรีไม่ได้ค่ะ ที่นี่เขาไม่จำกัดเวลานะคะ แต่มีกฎก็คือต้องกินให้หมดนะคะ กฎกติกาของเขาคือต้องกินให้หมด ถ้ากินไม่หมดเนี่ยจะโดนปรับตามเมนู à la carte เลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เสิร์ฟน้ำจิ้มนะคะ มาพร้อมกระเทียมพร้อมพริก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของที่นี่นั้นก็คือ น้ำชานั่นเองค่ะ นี่แหละที่เรามากินเพราะเราอยากกินน้ำชา อ่า ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ อันนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอน้ำเดือดเราก็พร้อมลุยกันเลย อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสีน่าทานไหมทุกคน วันนี้เราก็มากินแบบบุฟเฟ่ต์หัวละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ตอนนี้เราสั่งมาเป็นชุดที่สองแล้ว ชุดแรกหมดไปแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้ว คือเอาจริงๆนะ ใครที่ทานบุฟเฟ่ต์แนะนำนะคะ แนะนำเลย ใครที่กินบุฟเฟ่ต์จุกๆก็คือแนะนำให้ทานแบบบุฟเฟ่ต์ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองกินไม่คุ้มก็แนะนำแบบให้ทานแบบ à la carte นะคะ เพราะว่าราคาที่ทานอาจจะไม่ถึงก็ได้ เหมือนเราเรานะคะ ไม่เหมาะกับการไปกินบุฟเฟ่ต์เลย เพราะว่ากินไม่คุ้ม เราจะเหมาะกับการกินแบบ à la carte มากกว่านะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือจะมาลองให้ดูว่ามันเหมาะกับเราไหมนะคะ ที่สุดแล้วก็คือเราก็ผ่านพ้นไปได้กับ สาม เซต สาม รอบเมนูที่เราสั่งมานะคะ นี่เป็นรอบที่สอง คือเยอะอยู่นะทุกคน คือสั่งแบบจุกๆมาก ไม่เป็นไรผู้ชายกินเยอะกินจุก แล้วก็เออโอเค
รสชาติก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย ด้วยความที่เป็น MK เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ทานกันแล้วนะคะ
อร่อยอยู่แล้ว แต่แค่เราแค่มาเปรียบเทียบให้ดูว่าการกินแบบบุฟเฟ่ต์กับกินแบบ à la carte อันไหนที่มันเหมาะกับเรามากที่สุด ก็คือแนะนำสำหรับคนที่กินบุฟเฟ่ต์จุกๆก็ให้กินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่หัวละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนใครที่กินไม่จุก็แนะนำให้กิน à la carte นะคะ ก็อาจจะประหยัดลงมานิดนึง
ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เลือกเอาว่าใครชอบแบบไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ไหนขอรีวิวหน่อยค่ะ หลังจากกินเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
จะอ้วก
<laughs> ไหนดูพุง <laughs> ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนละ
คอเนี่ย
เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าไง
กินให้หมดกินให้หมดเขาจะปรับ
กินไม่หมดเขาจะปรับก็เลยซัดแหลกเลย
อืม
<laughs> หนึ่งหม้อคนเดียว น่าสงสารไหม
ความที่กลัวโดนปรับก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง
ตอนนี้สภาพไหวไหม
ย่อย
นะคะ
ต้องรอรอย่อยใช่ไหม
กินไปกินมาเกือบถึงคอเลย